ประวัติลำไยไหทองคำ ดาวรุ่งพุ่งแรง สุดแซ่บคิวทองตลอดกาล ลำไยไหทองคำ หรือชื่อจริงว่า อ้าย สุพรรณษา เวชกามา เกิดเมื่อวันที่ สอง ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ส่วนสูง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า เซนติเมตร ที่บ้านผักเผ็ด ตำบลน้ำคำ อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด ในอดีตครอบครัวของเธอมีฐานะยากจน จึงใช้ความชอบในการร้องเพลงและเต้นมาเป็นอาชีพเพื่อช่วยเหลือครอบครัว ทั้งเดินสายร้องเพลงและประกวดตามงานต่างๆ เส้นทางนักร้องของลำไยไหทองคำ การเข้าสู่วงการบันเทิง ครั้งแรกผ่านการชักชวนจากนายประจักษ์ชัยนวรัตน์ ขณะที่เธอกำลังเดินสายประกวดร้องเพลง จากนั้นเซ็นสัญญาเป็นศิลปินในสังกัด สำหรับชื่อในวงการอย่างลำไยไหทองคำ คุณประจักษ์ชัยเป็นคนตั้งให้ด้วยเช่นกัน ทีแรกจะใช้ชื่อคำว่าสำเพ็งเด้งดี แต่คุณประจักษ์ชัยเกรงว่าคนจะสับสนกับชื่อย่านดังในกรุงเทพมหานคร จึงกลายเป็นชื่อลำไยไหทองคำแทน โดยในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เธอได้ปล่อยเพลงแรกอย่างเพลง สิบเจ็ด สิเข้า ซึ่งหลังจากปล่อยเพลงเธอก็กลายเป็นกระแสสังคมอยู่พักใหญ่ เนื่องจากที่มีท่าเต้นที่มีการฉีกขา จึงถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าไม่เหมาะสม ทำให้เธอตัดสินใจออกจากโรงเรียน วัดยางสุทธาราม เขตบางกอกน้อย ซึ่งเพลง สิบเจ็ด สิเข้าเป็นกระแสสังคม ก่อนจะมีเพลงผู้สาวขาเลาะออกมาให้ผู้ชมได้ฟัง แต่งโดยอาร์มชุติมา เนื้อเพลงแต่งเป็นภาษาอีสานแท้ๆ เรียกว่าเพลงผู้สาวขาเลาะ เป็นเพลงแจ้งเกิดของเธอก็ว่าได้ โดยมียอดวิวสูงถึง สี่ร้อย ล้านวิว ชื่อของเธอโด่งดังไปทั่วประเทศ แล้วก็ออกซิงเกิลใหม่อยู่เรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นเพลงผู้สาวขาเฟี้ยว ผู้สาวขาเลาะ และได้ร่วมงานกับคนดังอย่างเสกโลโซ เพลงหมอลำลงตับ ร่วมกับเพชรสหรัฐ เพลงสาธุ ร่วมกับบูมบูมแคส กระดอกกระเดี้ย วันเดอร์เฟม ครูเต้ยอภิวัตร นอกจากผลงานเพลงที่โด่งดัง ด้านการเต้นและการร้องสดของเธอ ยังเป็นที่พูดถึงเป็นอย่างมาก จากคลิปโชว์ต่างๆที่เผยแพร่ออกไปในโลกออนไลน์ ซึ่งจะเห็นได้ว่าเธอและแดนเซอร์จัดเต็มอย่างมาก อย่างเพลงยายแล่มของวงคันไทย ก็กลับมาเป็นไวรัลฮิตอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่เธอหยิบเพลงนี้ขึ้นมาแสดงบนเวทีคอนเสิร์ต ลำไยไหทองคำไม่เพียงแต่โด่งดังในประเทศไทย แต่ยังโกอินเตอร์ถึงต่างประเทศ โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลำไยไหทองคำได้ประกาศแสดงคอนเสิร์ตในยุโรปถึง เก้า ประเทศ เรียกได้ว่าฮอตสุดฉุดไม่อยู่กันเลยทีเดียว โกอินเตอร์ ลำไยไหทองคำ เตรียมรัดฟ้าทัวร์ยุโรปเต็มวง เก้า ประเทศ ส่วนผลงานการแสดงภาพยนตร์ ผู้สาวขาเลาะ เดอะมูฟวี่อินดี้ รับบทเป็นลำไย เข้าฉายเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ฮักแพงรับบทเป็นพิมพ์ เข้าฉายเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ฮักเถิดเทิง รับบทเป็นนาลี เข้าฉายเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รางวัลศิลปินหน้าใหม่ ฝ่ายหญิงยอดนิยม จากมหานครอวอร์ด ครั้งที่ สิบสี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เดอะเลค บึงกาฬ กำหนดฉายธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รางวัลนักร้องลูกทุ่งยอดนิยม และเพลงลูกทุ่งยอดนิยม จากสยามดาราสตาร์อวอร์ด รางวัลนักร้องลูกทุ่ง หญิงขวัญใจมหาชน จากมายาอวอร์ด รางวัลคนดีศรีอีสานครั้งที่ สามสิบแปด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยสื่อสารมวลชน ภาคอีสาน เครือข่ายความดีงานภาคอีสาน รางวัลศิลปินปลอดบุหรี่ สาขานักร้องหญิงยอดนิยม โดยเครือข่ายวิชาชีพ สุขภาพเพื่อสังคมไทย ปลอดบุหรี่ ปัจจุบัน ลำไยไหทองคำ มีอายุ ยี่สิบหก ปี ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นับว่าเธอประสบความสำเร็จเป็นอย่างยิ่ง ขอขอบคุณแหล่งที่มาของข้อมูล YouTube Channel ไหทองคำเรคคอร์ด